สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สมาคมฟุตบอลสั่งแบนอิสราเอลน้อยใจบุญ3ปีคดีศอกเฉา สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับห้ามไม่ให้อิสราเอลน้อยใจบุญนะครับมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอลที่สมาคมจัดขึ้นเป็นระยะเวลา3ปี ตามที่คณะกรรมการสอบสวนจรรยานักกีฬาฟุตบอลได้บทสรุปลงโทษเสนอต่อพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลหลังจากได้ดำเนินการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องจากเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันในการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพรายการมังกรฟ้าไทยลีก3รอบแชมเปี้ยนลีกโซนล่างนัดแรกคู่ระหว่างสโมสรมหาวิทยาลัยน้อยกรุงเทพที่เอาชนะสโมสรบางกอก FC ไป3-0 ในวันที่ 13 มีนาคม ในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ โดยพลตำรวจโทนะครับอำนวยนิมโนประธานคณะกรรมการสอบสวนจรรยานักกีฬาฟุตบอลเปิดเผยว่าล่าสุดพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ลงนามคำสั่งตามที่คณะกรรมการสอบสวนจรรยานักกีฬาฟุตบอล โดยเสนอบทลงโทษขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีผลทันทีโดยคณะกรรมการสอบสวนมีความคิดเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าการกระทำของนาย อิสราเอลน้อยใจบุญซึ่งเป็นนักกีฬาอาชีพที่อยู่ในความดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นการกระทำที่มีเจตนาจงใจละเมิดต่อกฎหมายโดยการทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยวิธีการที่รุนแรงและได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงสมควรห้ามไม่ให้นายอิสราเอลน้อยใจบุญมีส่วนร่วมหรือเกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอลที่ทางสมาคมจัดขึ้นเป็นระยะเวลา3ปีนับตั้งแต่มีคำสั่งนี้เป็นต้นไป โดยตามระเบียบข้อบังคับว่าด้วยจรรยาสำหรับนักกีฬาอาชีพและบุคลากรกีฬาอาชีพ ในความดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พ.ศ. 2560 หมวดที่ 1 จรรยาของนักเตะอาชีพและบุคลากรกีฬาอาชีพข้อ 3.4 หมวด 2 กลไกและระบบการบังคับใช้จรรยาข้อ 7 ประกอบกับหมวด 3 บทกำหนดโทษข้อ 10.12 นะครับ พร้อมออกโหนกระแสประธานไฮตอกกลับสมาคมฟุตบอลตั้งประเด็นชวดเจ้าภาพ ACL งบจัด 26 ล้านใครได้ มหากาพย์เจ้าภาพ ACL กลุ่ม J ประธานไฮร่ายยาวตอกกลับสมาคมฟุตบอลไทยหลังถูกบอกรู้ตัวว่าเป็นแชมป์ทำไมไม่ทำสนามตั้งเป็นปียันเชียงรายได้แชมป์เอฟเอคัพรับเงิน 5 ล้านบาทและเงินลิขสิทธิ์ 20 ล้านบาทถามสมาคมฟุตบอลไทยตอบได้ไหมว่ากว่าจะจ่ายให้กับทีมนั้นเมื่อไหร่แถมถูกลดเงินและจ่ายเป็นงวดอีกลั่นกล้าพูดทุกเรื่องได้เต็มปากชี้ชัดเหตุผลที่ได้รับจากการที่เชียงรายถูกโยกสนามไปเตะที่บุรีรัมย์มันไม่เป็นธรรมจริงๆพร้อมขออีกคำถามสมาคมฟุตบอลแจ้งว่า เจ้าภาพจะได้รับงบค่าบริหารจัดการกลุ่มละประมาณ 26 ล้านบาท และแค่นี้เป็น AFC สมาคมหรือเจ้าของสนามได้สิทธิ์ไปเอ่ย สืบเนื่องจากการประกาศอย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ให้สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะต้องโยกไปเตะที่จังหวัดบุรีรัมย์แทนในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบแบ่งกลุ่มระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมโดยสาเหตุก่อนหน้านี้โดยทาง AFC ได้เดินทางมาตรวจสนามเหย้าของสิงห์เชียงรายเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและพบว่าต้องมีจุดปรับปรุงและเพิ่มเติมถึง 3 จุดใหญ่ๆนั่นทำให้ AFC ได้ตัดสินใจเปลี่ยนสนามการแข่งขัน ซึ่งล่าสุดนะครับประธานฮาย ปวิธรัตน์ ติยภัยรัตน์ท่านประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้เปิดใจผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วว่าฮายก้าวข้ามขีดจำกัดทางด้านเพศอายุอำนาจบารมีและสถานะทางการเงินในฐานะประธานสโมสรฟุตบอลมาตลอดปีนี้เป็นปีที่ 3 และชีวิตสู้กับเกิน 100% ตลอดค่ะ เด็กที่พวกคุณบอกในวันนี้คือเด็กที่พร้อมต่อสู้ยืนหยัดและมีจุดยืนให้กับลูกทีมเสมอมาฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ปัจจุบัน ด้วยเหตุผลที่โควิดทำให้รายได้จากสปอนเซอร์ของเราลดลงเกิน 50% เราเป็นแชมป์เอฟเอคัพ 2020 ถึง 2021 มีเงินรางวัล 5 ล้าน ทางสมาคมมาตอบแทนได้ไหมว่าเรารอเงินก้อนนี้เป็นเวลาทั้งสิ้นกี่เดือนนับจากเมษายนในปี 2564 เงินค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่กำหนดไว้จำนวน 20 ล้านบาทสำหรับทีมไทยลีกสมาคมสามารถตอบแทนได้ไหมว่า ลดลงกี่บาทและจ่ายทั้งหมดกี่งวดวันที่สมาคมขอให้เราเข้าใจเราพยายามเข้าใจ 100% แล้วในวันที่เราต้องการให้ใจเรากี่เปอร์เซ็นต์เงินเหล่านี้ทั้งเงินรางวัลและเงินค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดอาจจะเป็นเศษเงินของหลายสโมสรแต่สำหรับพวกเรามันสำคัญมากในยุคนี้ การที่มีข้อสงสัยว่ารู้ว่าเราเป็นแชมป์แล้ว ทำไมไม่ทำตั้งเป็นปีหายคิดว่าคำถามข้างบนต้องการคำตอบเช่นเดียวกันว่าเกิดอะไรขึ้นและพวกเราหาคำตอบมาตลอดเหมือนกันผลที่เกิดขึ้นหายรู้สึกว่าไม่ได้แค่ซ้ำเติมชีวิตของพวกเราแต่ตอกย้ำคนที่กำลังลำบากจากโควิด -19 อีกด้วย ว่าเศรษฐีเท่านั้นหรือที่จะสามารถอยู่รอดได้ครั้งนี้ไฮบอกกับลูกทีมให้สู้เต็มที่นั่นคือจุดยืนของผู้นำแบบไฮเงินค่าเพิ่มลักซ์ของไฟเกือบ 6 ล้านค่าทำห้องพักนักกีฬา 2 ห้องอีก 1 ล้านค่าปรับพื้นสนามหญ้า 2 สนามอีกหลักแสนชีวิตมีค่ามากจริงๆช่วยแนะนำไฮด้วยถ้ามีช่องทางที่ไฮจะทำอะไรได้มากกว่านี้ค่ะแต่ถึงแม้งบประมาณของเราในปีนี้จะลดลงเกิน 50% ไฮก็กล้าประกาศว่าไฮทำทุกวิถีทางให้นักฟุตบอลและทีมงานสตาฟโค้ชของเราได้เงินเดือนครบ 100% เพราะไฮเข้าใจว่าความลำบากมันเป็นยังไงปากท้องมันสำคัญจริงๆค่ะ สิ่งเหล่านี้ฮายกล้าพูดว่ามันเกิดจากการบริหารเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและฮายมั่นใจว่าไม่เคยทำอะไรโดยไร้เหตุผลครั้งนี้เหตุผลที่ได้รับไม่ใช่เหตุผลที่เป็นธรรมหรืออำนวยความยุติธรรมเพียงพอและฮายมั่นใจว่าฮายอ่านเคสมามากพอถ้าเป็นเคสยกตัวอย่างกรณีฟีฟ่าต้องระบุหลักเกณฑ์ว่าเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องอะไร และก็ไหนอ้างอิงมาเสมอและอีกคำถามที่ต้องการคำตอบก็คือทางสมาคมแจ้งว่าเจ้าภาพจะได้รับงบค่าบริหารจัดการกลุ่มละประมาณ26ล้านบาท แล้วในเคสนี้เป็น AFC สมาคมหรือเจ้าของสนามได้สิทธิ์ไปคะ ไฮจะไม่พูดเรื่องเจ้าภาพ ACL 2022 ของกลุ่ม J อีกเพราะไฮตั้งเป้าหมาย Move on 100% แต่ถ้ารายการไหนจะโทรให้ไปสัมภาษณ์โทรได้ตลอดเลยนะครับไฮไม่กลัวที่จะพูดเรื่องนี้เลยโหนกระแสเข้าไหมคะประธานไฮปิดท้าย ชนาธิปโปรโมทชวนแฟนบอลญี่ปุ่นท่องเที่ยวเมืองไทย Welcome to Thailand เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับนักเตะขวัญใจชาวไทยของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่นำทีมชั้นนำแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับร่วมโปรโมทและชวนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยผ่านเว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเวอร์ชันญี่ปุ่นสำหรับการโปรโมทครั้งนี้เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนหรือแฟนบอลญี่ปุ่นได้มีข้อมูลและความสนใจเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเมื่อมีโอกาส ตอนนี้นะครับชนาธิปสรงกระสินธ์ได้กล่าวว่าผมอยากจะเชิญชวนคนญี่ปุ่นทุกคนเลยนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปที่ประเทศไทยโดยประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามอาหารการกินก็อร่อย สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามเยอะมากๆครับเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยหวังว่าสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 จะดีขึ้นขอเชิญชวนคนญี่ปุ่นมาเที่ยวที่ประเทศไทยและจะรักประเทศไทยของผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่คาวาซากิฟรอนตาเร่แน่นอนว่าผมมีความสุขมากๆนะครับที่นี่เหมือนบ้านของผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศอาหารการกินที่อร่อยผู้คนจิตใจดีปลอดภัยหวังว่าแฟนบอลไทยทุกคนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นด้วยนะครับอย่าลืมฝากเชียร์คาวาซากิฟรอนตาเร่อีกด้วยขอบคุณมากๆครับ โดยล่าสุดนะครับคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับก็เอาชนะซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไป2-0นะครับแต่ชนาธิปไม่ได้ลงสนามนะครับเนื่องจากติดโทษแบนใบเหลืองครบ5ใบนะครับตอนนี้คาวาซากิฟรอนตาเร่นำเป็นจ่าฝูงในศึกเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่19 มีนาคม